ครับสวัสดีครับผมร้านสุนามินะครับ ครับคันนี้ก็เป็น Honda Lead นะครับ ตัวใหม่นะฮะ ใส่ตัวกันล้มนะฮะ คันนี้ก็เจ้าของอยู่ที่นนทบุรีนะครับ อายุมากแล้ว ขับล้มนะครับ เลยมาใส่ตัวนี้นะฮะ ก็ดีไปอีกอย่างนะครับพอใส่ตัวนี้เวลาเราขับรถจะได้ไม่ล้มนะครับ ของเราทำให้อย่างดีเลยนะฮะ ล้อเป็นล้อแม็กนะครับขอบ12นะครับยางเรเดียนนะฮะ มีโช้คนะครับ มีโช้คนะครับแล้วก็จะมี ไฟนะฮะ ไฟด้านหน้าด้านหลังนะครับ โช้คตัวนี้ก็จะเป็นไวเดสนะครับที่เราใส่ ไฟก็จะเป็นไฟเตือนนะฮะเวลาเราเปิดสวิตช์ ไฟหน้าจะออกนะครับสีขาว ด้านหลังก็จะเป็นไฟสีแดงนะครับ เป็นไฟ LED นะครับตัวนี้ รถลูกค้าไม่เสียหายนะครับเวลาเราทำ เราจะยึด ด้วยน็อตทุกตัวนะครับเวลาจะถอดก็ถอดได้นะครับถอดง่ายนะฮะ เราจะแถมกุญแจให้ด้วยนะครับเวลาถอด ออกง่ายเลยนะฮะ เป็นสลักนะครับเป็นสลักแปเปอร์ ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับรุ่นใหญ่ๆก็ใส่ได้นะครับ รุ่นเล็กก็ใส่ได้นะครับ โอเคนะครับถ้าลูกค้าสนใจยังไงก็ลองคุยกันนะครับผมร้านสุนามินะครับ 0870854576 นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อมานะครับ สวัสดีครับ